น้องโปก มันใกล้ช้างนะระวังนะ พี่ปอห้ามพายไปใกล้ช้างนะ
อ๋อขอให้ช้าง ขอให้อาหารช้างตรงนี้ ให้ไหม
ให้ก็ได้
ฮะ ป้องให้อาหารช้างไหม กลัวครับ
กลัวเหรอ
ป้องกลัว
พี่ปอจะให้อาหารช้างไหมลูก
ไม่รู้แล้วแต่
อาหารช้างเนี่ยนะครับ
ช้างเหมือนพ่นน้ำใส่อ่ะ
ใช่
แต่ก็น่ารัก
น่ารักเนาะ
เหมือนช้างเด็ก
แม่พ่นน้ำใส่ เออเอานี่ดูน้ำแล้ว
นี่ผลไม้ป้อนอาหารน้องช้างได้นะคะ
แฮน มันติดหิน
น้องโปกอยาก
ปกป้องลงได้ไหม
น้องโปกพ่อจะเข็นละ
ป้อนขึ้น
น้องโปก ขยับมา
เข้าขึ้นเลย
โปก โปก เป็น
แบบนี้สบาย แม่ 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 ถ้ามันพ่นน้ำใส่อ่ะ แม่ แม่ แม่เพราะวันนี้มันเป็นที่คู่อ่ะ หัวเรือหรือเปล่า